โรงเรียนบ้านคลองหินตั้งอยู่หมู่ที่สอง ตำบลคลองหิน อำเภออ่าวลึก จังหวัดกระบี่ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากระบี่ เปิดทำการเรียนการสอนครั้งแรกเมื่อวันที่ หนึ่ง มิถุนายน สองพันสี่ร้อยแปดสิบเอ็ด โรงเรียนบ้านคลองหินเป็นโรงเรียนขนาดกลาง เปิดการเรียนการสอนในระดับประถมวัย และระดับประถมศึกษาชั้นปีที่ หนึ่งถึงหก มีนักเรียนทั้งหมด สามร้อยยี่สิบ คน มีบุคลากรโรงเรียนทั้งหมด ยี่สิบสาม คน ปัจจุบันบริหารงานโดยนางสาวอมรรัตน์นาคทอง เป็นผู้อำนวยการโรงเรียน และนายจักรพงษ์ทองเมือง เป็นรองผู้อำนวยการโรงเรียน วิสัยทัศน์โรงเรียน โรงเรียนบ้านคลองหิน พัฒนาคุณภาพการศึกษา สู่ความเป็นสากลบนพื้นฐานของความเป็นไทย ได้มาตรฐานอย่างสมดุล ด้วยกระบวนการบริหารจัดงานที่ดีแบบมีส่วนร่วมตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ปรัชญาของโรงเรียน พัฒนาผู้เรียนอย่างสมดุล สู่ความเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ อัตลักษณ์ มีจิตสาธารณะคู่ทักษะชีวิตตามหลักเศรษฐกิจพอเพียง เอกลักษณ์ โรงเรียนสะอาด บรรยากาศเอื้อต่อการเรียนรู้ คำขวัญประจำโรงเรียน สุขภาพดีมีจิตสาธารณะ มีทักษะการเรียนรู้อยู่อย่างพอเพียง สีประจำโรงเรียน เหลืองน้ำเงิน สีเหลืองหมายถึงความร่าเริง แจ่มใส ใฝ่เรียนรู้อยู่อย่างสร้างสรรค์ สีน้ำเงินหมายถึงความยึดมั่นศรัทธา ความมีจิตสาธารณะ และมีทักษะชีวิตพื้นฐานที่มั่นคง ต้นไม้ประจำโรงเรียน ต้นมะขาม ดอกไม้ประจำโรงเรียน ดอกราชพฤกษ์ โรงเรียนบ้านคลองหินได้ดำเนินการพัฒนาผู้เรียนผ่านการจัดกระบวนการเรียนรู้แบบ Active Learning ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ส่งเสริมการเรียนรู้ให้ผู้เรียนมีความสามารถในการคิดวิเคราะห์ การแลกเปลี่ยนความคิด และการแก้ไขปัญหา เรียนรู้ผ่านการลงมือปฏิบัติจริง เน้นพัฒนาทักษะการใช้ภาษาต่างประเทศ เพื่อการสื่อสาร ส่งเสริมด้านสุขภาพกายและสุขภาพจิตที่ดี ซึ่งส่งผลให้ผู้เรียนมีความสามารถในการอ่าน การเขียน การสื่อสาร และการคำนวณ ผู้เรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน และมีคุณลักษณะที่ตรงตามหลักสูตรสถานศึกษา มีสุขภาวะทางร่างกายและสุขภาพจิตที่ดี และมีเจตคติที่ดีต่อการดำเนินชีวิต โรงเรียนบ้านคลองหินใช้หลักการมีส่วนร่วมจากทุกฝ่ายทั้งภาครัฐและเอกชน ที่เกี่ยวข้องมีการจัดตั้งคณะกรรมการจัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา การกำหนดมาตรฐานการศึกษาและหลักสูตรสถานศึกษาให้สอดคล้องกับนโยบายการศึกษาของกระทรวงศึกษาธิการ และบริบทท้องถิ่นเพื่อพัฒนาคุณภาพการศึกษาให้เท่าทันกับสังคมยุคใหม่ บุคลากรในโรงเรียนได้รับการพัฒนาความรู้ความสามารถ และมีการนิเทศประเมินการสอนเพื่อพัฒนาศักยภาพของบุคลากร และความก้าวหน้าในวิชาชีพ อีกทั้งมีการประเมินผลและตรวจสอบคุณภาพการศึกษาติดตามผลการดำเนินงานและจัดทำรายงานผลการประเมินอย่างเป็นระบบเพื่อนำไปสู่การติดตามการประเมินและปรับปรุงพัฒนาคุณภาพของสถานศึกษาให้ดีอย่างต่อเนื่อง โรงเรียนบ้านคลองหินได้ดำเนินการจัดการเรียนการสอนตามมาตรฐานการศึกษาและตัวชี้วัดของหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน และจัดทำหลักสูตรสถานศึกษาที่สอดคล้องกับบริบทของชุมชนและท้องถิ่น โดยใช้การจัดกระบวนการเรียนรู้แบบ Active Learning ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ และน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาบูรณาการในทุกกลุ่มสาระ มีการใช้สื่อเทคโนโลยีที่ทันสมัย มีแหล่งเรียนรู้ที่เอื้อให้ผู้เรียนสามารถสืบเสาะหาข้อมูลด้วยตนเอง เช่น ห้องสมุดมีชีวิต ห้องคอมพิวเตอร์ และศูนย์การเรียนรู้ทุกกลุ่มสาระ เพื่อพัฒนาทักษะการคิดวิเคราะห์ รู้จักการแสวงหาความรู้ อีกทั้งเปิดโอกาสให้ผู้เรียนได้เรียนรู้ตามความสนใจและเรียนรู้จากประสบการณ์โดยตรงผ่านกิจกรรมส่งเสริมการเรียนรู้ที่หลากหลาย เช่น กิจกรรมลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ ชมรมและโครงการทัศนศึกษาแหล่งการเรียนรู้ อีกทั้งส่งเสริมให้ครูและบุคลากรนำกระบวนการวิจัยมาใช้ในการพัฒนาผู้เรียน เพื่อให้ผู้เรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนที่ดีและพัฒนาศักยภาพให้เหมาะสมตามวัย โรงเรียนบ้านคลองหินได้รับการคัดเลือกให้เป็นโรงเรียนดีศรีตำบลในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก และได้รับการคัดเลือกให้เป็นโรงเรียนคุณภาพประจำตำบลในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง อีกทั้งยังได้รับคัดเลือกจากกระทรวงศึกษาธิการให้เป็นสถานศึกษาที่ได้รับรางวัลพระราชทานระดับประถมศึกษาขนาดใหญ่ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โรงเรียนบ้านคลองหินได้เข้าร่วมการแข่งขันศิลปหัตถกรรมของทุกปี และในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ได้เข้าร่วมการแข่งขันทั้งหมด สิบห้า รายการ ซึ่งได้รับรางวัลเหรียญทองทั้งหมด เก้า รายการ รางวัลเหรียญเงิน สอง รายการ และรางวัลเหรียญทองแดง สี่ รายการ โรงเรียนบ้านคลองหินมุ่งมั่นที่จะพัฒนาการสอนและพัฒนาผู้เรียนอย่างเต็มศักยภาพ และส่งเสริมการเรียนรู้ของผู้เรียนควบคู่คุณธรรม